สวัสดีครับ 90 Fishing นะครับ วันนี้ก็มีของสวยๆ งามๆ นะครับ เข้ามาให้รับชมกันอีกนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ที่ได้มาก็จะเป็นBG 13 นะครับ แล้วก็ BG 10 นะครับผม เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมสำหรับ BG นะครับผม ตัวนี้เป็น 30 รุ่น 30 นะครับ CH นะครับผม Black Gold Series นะครับ ก็ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ตามนี้ครับผม ตรงตัวนะครับผม สีดำสลับทองนะครับผม ก็น่าจะใช่นะครับผม ก็2ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ก็ แต่ สวยจริงๆนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆนะครับ ก็ตามการใช้งานนะครับ ก็รอกอายุอานามขนาดนี้นะครับ เป็นรอกใช้งานแล้ว อยู่มาได้นะครับ สภาพนี้นะครับ ด้วยระยะเวลานะครับ ขนาดนี้ก็ผมถือว่ายังสมบูรณ์นะครับผม กล่อง สมบูรณ์ มากๆเลยนะครับ ดูกล่องยังสวยอยู่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ กล่องโอ้โหสวย นะครับ ตรงรุ่นนะครับทุกอย่างนะครับผม ก็หายากแล้วนะครับผม ก็นำมาให้รับชมกันนะครับ ก็ส่วนนานาท่านใดนะครับ สนใจนะครับผม รอก BG นะครับผมก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ณชาติเหมสุวรรณนะครับผม ก็ รอกก็ ค่อนข้างช่วงนี้ค่อนข้าง จะหมดไวนะครับ มาส่วนใหญ่มาก็จะไปเลยนะครับ ก็จะมีติดไว้บ้างนะครับ ก็ลองทักเข้ามาสอบถามนะครับ ถ้ามีก็ นะครับ ราคานะครับ ค่อยมาคุยกันนะครับผม ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ